ใครมีแบบในภาพนะครับ สามารถรับเงินแสนทันทีนะครับ พระสังกัจจายน์อาจารย์ดิษฐ์วัดปากสระ สมญานามว่าบางคลานแดนใต้นะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ สามารถส่งภาพมาทางข้อความได้เลยนะครับ ถ้าเป็นพระแท้ที่มีราคาเล่นหานะครับ ผมจะรีบทักหากลับทันที เป็นจักรพรรดิพระหล่อแห่งเมืองลุงนะครับ พระสังกัจจายน์อาจารย์ดิษฐ์วัดปากสระพิมพ์ใหญ่ ในชีวิตผมมีบุญได้ผ่านมือสามองค์แล้วนะครับ พระสังกัจจายน์อาจารย์ดิษฐ์วัดปากสระพิมพ์ใหญ่แท้ๆ ใครมีพระหล่อพัทลุงนะครับ ส่งภาพมาทางข้อความได้เลยนะครับ ถ้าเป็นพระแท้ถ้าดูชอบนะครับ มีราคาให้จบให้แน่นอนนะครับ เล่นหมดทุกเกจิอาจารย์นะครับ อาจารย์ดิษฐ์อาจารย์ปานอาจารย์เอียดนะครับ เล่นทุกสายที่เป็นพระแท้ที่สากลนิยมยอมรับกันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งมาแบ่งปันนะครับองค์นี้